อย่างที่ดิฉันเกริ่นเอาไว้นะคะ ว่าวันนี้เราจะได้พบกับผู้ชายเสียงนุ่มๆ ชัดชัยชัตอยู่ตรงนี้แล้ว
สวัสดีครับพี่เปิ้ลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะออกเสียงชัดไหมคะ คุณชัดชัยชัต
ชัดไหมครับ โอ้ชัดเจนมากครับ
<laughs> จริงๆนี่คือชื่อจริงเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เลยมาเรียกกันว่าชัดชัด
ใช่ครับใช่
หรือว่ามีชื่อเล่นชื่ออื่น
ชื่อนี้เลยครับตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
อ่า ชัดชัยชัตเลย
ใช่ครับ
แล้วเป็นคนที่ไหนคะ
ผมเป็นคนกรุงเทพครับ
กรุงเทพเลยกรุงเทพโดยกำเนิด
กรุงเทพครับ โดยกำเนิดครับ
อ๋อ เกิดที่โรงพยาบาลอะไรคะ
น่าจะเลิศศิลป์นะฮะ
อ๋อเหรอเออไม่ไกล
น่าจะเลิศศิลป์นี่เองครับใช่ครับเพราะว่าผมเกิด
ไม่ไกลเลย ใจกลางเมือง
เกิดแถวๆสาธุประดิษฐ์ครับบ้านบ้านเกิดอยู่สาธุ
อ๋ อ ค่ะแล้วพี่น้องกี่คนนะคะ
พี่น้องอ่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เดียวกันก็มีสองคน
อ๋อ
แต่ครอบครัวผมครอบครัวใหญ่คุณพ่อก็ไปมีครอบครัวเพิ่มอีกสองสามสองสามครอบครัวอะไรเงี้ย
แล้วมี อ๋อเหรอ
คุณพ่อหล่อมากครับ
อ๋อคุณพ่อหล่อมากอืมก็เลยรวมกันแล้วพี่น้องน่าจะเยอะเหมือนกัน
ครับผม ก็จะเยอะครับแล้วก็คุณแม่ก็มีอีกครอบครัวหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วโตโตมายังไงคะ โตมาอยู่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าอยู่กับ
คือ ด้วยอุบัติเหตุทางครอบครัวผมนี่คือคุณพ่อคุณแม่ก็เหมือนไม่เข้าใจกันอยู่กันไม่ได้ก็ต้องแยกทางกันในระหว่างนั้นคือผมก็ยัง
อืม ยังเด็กอยู่
อ่อนๆอยู่ใช่ครับใช่ครับก็ผมก็ไปอยู่กับยายครับ
เป็นคนโตหรือเป็นคนสุดท้อง
เป็นคนคนคนเล็กครับคนเล็กครับ
เป็นคนเล็กอ๋อแล้วพี่อะคะพี่สาวหรือพี่ชาย
พี่สาวไปอยู่กับพ่อ
พี่สาวอยู่กับพ่อ
คุณแม่เอาผมมาอยู่ ใช่แต่ว่าคุณแม่ก็เอาผมไปอยู่กับยาย
อ๋อ อยู่ให้คุณยายเลี้ยง
<laughs> ใช่
อ่าอ่าแต่ว่าเออก็โตมากับคุณยาย
ใช่ครับโตมา
ก็ก็เป็นอีกแบบหนึงนะก็คือจะแบบเหมือนกับได้
ใช่ครับ
ได้อะไรคะเขาก็จะได้วัฒนธรรมหรืออาจจะได้เอ่อสิ่งที่เป็นที่คุณยายอาจจะสอนมาความเป็นไทยๆอ่ะใช่ไหม
ผมว่าโชคดีครับชีวิตผมพอผมโตขึ้นมาแล้วเนี่ยตอนแรกรู้สึกว่าวันเด็กวันพ่อวันแม่อะไรเงี้ยเรารู้สึกเอ๊ะทำไมเราไม่มีคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
หรือมาหาไหมฮะ
ก็มาบ้างครับมาบ้างแต่คุณคุณแม่ก็ยังไปไปมาๆเพราะแต่คุณคุณแม่จะมีปัญหาคือว่าพอคุณแม่ไปแต่งงานใหม่เนี่ยจะเอาผมไปด้วยก็เหมือนเป็นลูกติดอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเราเข้าใจพอเราพอเราโตแล้วเราจะเข้าใจทุกอย่าง
อืม
ก็คืออ๋อมันก็แค่นี้เองอะไรเงี้ยคนสองคนแล้วก็มันก็
อืม
เราพอตอนเด็กเราก็จะไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไรก็อาจจะน้อยเนื้อต่ำใจตามภาษาเด็กๆแต่ก็ไม่ได้มากไม่ได้ฟูมฟายผมโชคดีหน่อยตรงที่ว่าผมไม่เป็นเด็กฟูมฟายอะไรเงี้ยอยู่อยู่ได้อยู่ง่ายอะไรเงี้ยอยู่กับยายก็ยายก็ปล่อยแบบว่าชีวิตอิสระ
อืม อืม อืม
เป็นเหมือนถ้าเป็นแบบสวนสัตว์ก็เป็นสวนสัตว์เปิดเลยฮะ
อืมอืม
ครับมีอิสระในการวิ่งการเดินการนอนการกินอะไรเงี้ยครับใช่
อืมอืมแต่คุณยายก็ถือว่าเอ่อดูแลหลานชายคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
โอ้เยอะครับ
อ๋อยังดูแลคนอื่นๆอีก
ก็เป็นครอบครัวใหญ่มากครอบครัวบ้านคุณยายนี่จะมีหลายหลานเยอะมากครับ
อืม อืมค่ะก็ก็ไม่ได้อยู่กับพี่สาวเลยคะ
ไม่ได้อยู่ครับ
แล้วเจอกันไหมคะ
เจอครับเจอกันเจอกันบ้างครับแต่ก็อยู่ไม่ได้ไกลกันครับแต่เด็กๆเราเหมือนไกลครับแต่พอเราโตมันก็ไม่ไกลอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
เด็กๆเราหูการเดินทางเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ
ทุกอย่างมันดูยิ่งใหญ่หมดเลยอะไรเงี้ย
แล้วคุณยายเลี้ยงยังไงคะคุณยาย
คุณยายก็เลี้ยงแบบปล่อยเลยครับคือมีข้าวให้กิน หนึ่งสองสามมื้อแล้วกินก็ได้นอนก็ได้ไม่กลับก็ไม่มีใครตามอย่างผมตอนเด็กก็เป็นคือบ้านผมอยู่ในสลัมอะ
อ๋อ
คือผมจะกลับก็ไม่ได้ก็ไม่มีใครตามจะกลับจะกลับก็ก็ไม่เหมือนไม่มีใครรู้อะว่ากลับนะวันนี้ไม่กลับนะก็ไม่ต้องบอกใครชีวิตคืออิสระเป็นของตัวผมเองอะไรเงี้ยจะจะดีจะจะดีจะจะเลวเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวผมเลยฮะ
อ๋อ อ๋อ โอ้ อ๋อแล้วเราไปทางไหนซะมากกว่า
อ่าผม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 โชคดีนะที่ว่าผมคิดว่าเพราะว่า
ตอนเด็กๆอะนะ
สอ่าสถานที่ที่ผมโตเนี่ยก็คือสลัมเราดีๆนี่แหละแต่ว่าผมโชคดีตรงที่ว่าผมเป็นเด็กที่คิดได้เพราะว่า ผมคิดว่าเอ๊ะทำไมพ่อแม่ถึงไม่เราไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เลยแล้วเราไปทำให้ตัวเองไม่ดีอะไรเงี้ยคือเพื่อนๆเนี่ยก็มีเสพยามีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามีความรู้สึก
อืม คือตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ก็มีตอนนั้นเด็กก็ก็ไล่ตั้งแต่ประถมพอพอประถมพอประมาณอายุสักป หกหน่อยก็เริ่มอยากโตแล้วไงฮะเด็กผู้ชายก็เริ่มอยากแสดงความเป็นผู้ใหญ่
อืม อืม
โดยการดูดบุหรี่บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
โอ้โหหกหกขวบเอ๊ะ
เนื้อเนื้อ ประมาณประมาณ
ไม่กี่ขวบเองอะไม่ถึงสิบเหรอ
ประมาณประมาณสิบ
สิบขวบก็เริ่มแล้วเหรอ
ใช่สิบใช่ประมาณนั้นฮะแต่คือผมก็เชื่อว่าเด็กทั่วไปก็เป็นอย่างนี้ครับ
อืม
เพราะว่าการได้แสดงการหยิบบุหรี่เนี่ยขึ้นมาดูดในกลุ่มคนแรกมันรู้สึกเป็นฮีโร่นั่นเป็นความเชื่อของเด็กๆอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ใช่อย่างนั้นแต่ผมคิดว่าเอ๊ะ
อืม อืมอืม
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนี่อะไรเงี้ยครูก็สอนว่ามันไม่ดีอะไรเงี้ยใครก็สอนตอนนี้เราเราเหมือนคนไม่มีค่าอยู่แล้วไม่มีใครต้องการเราอยู่แล้วเรายิ่งทำตัวไม่มีค่าไปอีก
อืม อืม ค่ะ อืม
เราเราเราผมก็เลยคิดได้ว่า ทำไงก็ได้เราทำให้เป็นคนดีเราอยากเป็นคนดีเราจะต้องเรียนหนังสือเราจะต้องดีให้ได้มันคิดอย่างนี้ผมคิดอย่างนี้ครับใช่
อ่า อ๋ออ๋อฉะนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาเลยเรื่องเรื่องการเรียนก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีเลย ไม่มีครับ
เรื่องวีรกรรมพฤติกรรมความประพฤติอะไรไม่มีเลย
ก็เกเรก็เกเรตามภาษาเด็กๆก็มี
อืมทะเลาะกันไหมทะเลาะกับเด็กๆแถวๆนั้นไหม
อ๋อมีผมก็ก็ก็มีครับตามภาษาเด็กๆก็คือก็ตีกันบ้างขโมยของคนนู้นคนนี้บ้างเหมือนขโมยมะม่วงเนี่ยเป็นเรื่องแฟนฉันเนี่ยโอ้โหสนุกมากกันได้ไป
อืมอืม
ได้กินมะม่วงของคนอื่นอะไรเงี้ยใช่
ยิงเออ เออเออ
เอารองเท้าแตะร่อนบ้างอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ร่อนตัดขั้วบ้างอะไรเงี้ยมันก็มีอะไรเงี้ยก็คือตามภาษาเด็กๆตามวัยไปอะไรเงี้ยครับใช่
อืม อืมค่ะแล้วเรื่องดนตรีมาเกี่ยวข้องกับเราตั้งแต่วัยเด็กไหม
เกี่ยวครับเพราะว่าผมเนี่ยเหมือนเป็น เป็นเด็กที่มีโลกส่วนตัวสูง
อืม
แล้วเพื่อนผมจริงๆแล้วคือเพื่อนผมก็คือเสียงเพลง ผมก็จะผมจะอยู่สามารถจะอยู่กับหน้าวิทยุได้ทั้งวันทั้งทั้งวันตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม คือเป็นแบบแบกไปอะฮะ
ไม่อ่าก็จะเป็นเหมือนตอนก่อนจะเป็นพวกวิทยุซันโยโซนี่พานาโซนิกที่มันมีสองหน้าอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่าอ่าอ่า
อย่างงั้นก็คือตั้งอยู่ก็นั่งฟังอะไรเงี้ยใช่ครับ
เออแล้วฟังอะไรฟังเพลงฟังรายการวิทยุฟัง
ราย
ละครวิทยุหรือฟังอะไร
รายรายรายการวิทยุเคยจำได้ตอนนั้นฟังหมึกสีม่วง
อ๋อโอ้โห
นึกออกไหมฮะแล้วก็มีจิ๊กโก๋ยามบ่าย
นิโกยามบ่ายอ่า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 
อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ฟังเทปบ้างฟังเทปบ้างจากของคุณแม่อะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้ว บางทีคุณแม่ก็ย้ายมาอยู่ใกล้ๆก็ไปไปนั่งห้องคุณแม่ก็เป็นฟังเพลงคุณแม่ชอบฟังเพลงสากลอะไรก็ได้
อืม
ได้อิทธิพลมาจากคุณแม่ด้วยเหมือนกันใช่ครับ
อืมพอจะจำเพลงที่เราประทับใจในวัยเด็กได้ไหมคะ
จำได้ครับคือเพลงในวัยเด็กที่ประทับใจเนี่ยที่ผม เริ่มเริ่มรู้สึก พอเรียกว่าเริ่มฟังเพลงเป็นอะไรเงี้ยเริ่มฟังเพลงเป็นฟังเพลงเป็นหมายถึงยังไงก็คือฟังเพลงแล้วเราเห็นภาพ
อืม
นึกออกไหมเห็นภาพในในในเพลงนั้นแล้วทำให้เกิดจินตนาการก็น่าจะยุคของคีรีบูน ของพี่ออสคีรีบูนและของของคุณสุชาติชวางกูลสองคนนี้มีอิทธิพลต่อการร้องเพลงผมมากครับใช่
อ๋อ อืม อ๋อ อ๋อเสียงเพราะทั้งคู่
ใช่ครับเพราะว่า
โอ้โหเสียงแบบหวานเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็ผมก็ไปเริ่มต้นจากการเลียนแบบก่อน
เออเออเรียนแบบไงฮะเรียนแบบใครก่อน
เลียนแบบ ก็เลียนแบบพี่ออสพี่ออสนี่จะ character จะจะจะชัดมากกว่าพี่สุดพี่
อันไหนเล่าให้สิ เออเออโอ้โหนี่เขาเสียงแบบเหมือนจะแบบมีจะ
พี่ต้น
บอกไม่ถูกอ่ะไหนคุณเรียนแบบมา
ก็มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง
เออ
เมื่อยามสองเราต้องห่างไกล
เออ
ลูกคอเขาจะแบบสุดยอดครับ
ลูกคอเขา เพียบพูดคุณสุชาติก็ลูกคอเพียบเหมือนกันนะแล้วคุณสุชาติเพลงอะไรคะ
ใช่ ใช่ คุณสุชาตินี่ส่วนใหญ่จะทั้งทั้งอัลบั้มเลยเพราะว่าที่ที่บ้าน
เออ
ที่บ้านของคุณพ่อบางทีผมจะไปหาคุณพ่อวันวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ไปไปฟังเทปของของลูกพี่ลูกน้องกัน
เออ
ก็จะทั้งทั้งอัลบั้มอ่ะ
อะไรนะ เมื่อดวงใจอะไรนะ
มีรักใช่ใจรักแล้วก็
แล้ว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 อย่างของสุชาติเขาจะเสียงเขาจะต่างกันไหม
ฮูฮูฮู
เออ เออ
อย่างเงี้ย แบบทำให้ผมมาเห็นภาพอะไรเงี้ยทำให้เกิดจินตนาการก็เลยพอเราเริ่มฟังเพลงเหล่านี้เป็นแล้วเราเราก็เริ่มเริ่มแบบว่า เริ่มอยู่ในในเขาเรียกในในในมนต์ในในเขาเรียกว่าเวทมนต์ของใช่เสน่ห์ของมันอะไรเงี้ย
เสน่ห์เสน่ห์เออ อืม
แล้วก็อยู่ในจินตนาการของเพลงแล้วก็จะฟังเพลงทั้งวันเนี่ย
อืม
ใช่ครับ
อืมแล้วไปร้องหน้าชงหน้าชั้นไหมเวลาไปโรงเรียน
โอ้ ร้องหน้าชั้นนี่จะไม่ค่อยตอนเด็กๆนี่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ตอนที่เรียนมหาลัยเนี่ยวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยผมจะต้องไปร้องทุกทุกวันเพราะตอนนั้นผมเล่นเล่นดนตรีแล้วเรียนไปด้วยครับต้องหิ้วกีตาร์ไปโรงเรียนด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ อาอาอาแต่ตอนเด็กๆก็แค่ว่าเออชอบเพลง
ชอบ
ชอบฟัง
ใช่
ฝันไหมฝันอยากเป็นอะไรมีใครเป็นไอดอลหรือแบบบางทีเด็กๆเขาก็แบบมีตำรวจมีทหารเป็นใครเป็นฮีโร่เป็น
ฝัน อ๋อ ตอนนั้นก็ไม่ชัดเจนนะคือผมเนี่ย ผมผมเหมือนกับว่าคือเราชอบแต่เรายังไม่คิดอยากจะเป็นแต่ว่า รู้ตัวเลยพอโตมาเนี่ยมองกลับไปว่าสังเกตจากตัวเองที่ผ่านมาเนี่ยคือที่ไหนมีมีดนตรีก็จะมีเราเข้าไปอยู่ใกล้ๆ
อืม
อย่างเช่นวงเล่าอะไรเงี้ย
โอ้
วงเล่าจะมักจะมีกีตาร์อยู่ติดวงเสมอเงี้ยเราก็จะไปนั่งเปิดหนังสือเพลงเราไปนั่งร้องให้เขาอะไรเงี้ยพอเขาวางเราก็จับมา
เออเออ อ๋อ
อะไรเงี้ยมือคอมยังมือยังไม่ถึงเลยเพราะมือตัวเราเล็ก
อ๋อเขาวางแล้วก็ขอเล่นบ้าง เออเริ่มเริ่มจับกีตาร์ตอนอายุกี่ขวบคะ
ตอนนั้นก็น่าจะเป็นเด็กนักเรียนประถมประมาณหกขวบ
อ๋อหกขวบเหรอหกขวบนี่
ไม่ไม่ไม่ใช่หกขวบหกขวบนี่เขายังหวงอยู่ประมาณปหกปหกก็ประมาณสิบกว่าครับสิบเอ็ดสิบสองใช่ครับ
อ๋อปหกปหก อ่า อ่าใช่ใช่
ใช่
ค่ะเขาก็เขาก็ยังไงฮะเขาวางเราหยิบมาเล่นบ้าง
ใช่ก็ผู้ใหญ่ก็ผมก็เหมือนเป็นแบบว่าสารถีประจำวงเล่าน้ำแข็งหมดเราก็เดินให้อะไรเงี้ยเขาก็เลยมา
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่าอยู่ในอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในบ้านแล้ว
อยู่ในอยู่ในชุมชนนั่นแหละก็จะมีใช่ครับใช่
อยู่ในชุมชนนั้นเราละแวกนั้นแหละใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเออเราจำเราเราจำได้ไหมว่าเราเคยแวบคิดไหมว่าโตขึ้นฉันต้องเป็น ฉันจะต้องเป็น
นักร้องเหรอ
คนเป็นนักร้องหรือฉันจะต้องเป็นใส่เครื่องแบบหรือจะต้องเป็นหมอต้องเป็นอะไรเด็กๆก็จะมีความฝันบ้างอะ
ไม่มีเลยฮะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับผมไม่แค่มีความรู้สึกว่า
ชงเหล้า
ไม่ไม่แค่มีความรู้สึกว่าอยากอยากอยากเรียนความฝันคืออยากเรียนเพราะว่าผมจะค่อนข้างครอบครัวผมค่อนข้างด้อยโอกาสในการเรียนเพราะว่าอยู่ในสังคมนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เรียนน้อยคุณของครอบครัวคุณยายเนี่ยเรียนน้อยหมดเลย
<laughs> ชงไหมชงไหม อ่า อืม อืม
ก็เลยไม่ได้เห็นความสำคัญของการศึกษาแต่เราอะอยากเรียนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
คือตัวตัวตัวผมเองเนี่ยก็จะมองว่าเอ้ยเราอยากเรียน
ก็เลยขยันเรียน
ใช่ครับ ก็ขยันไหมก็ไม่ถึงขนาดว่าโห ผมก็เป็นมนุษย์กิจกรรมมากกว่าใช่
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าใส่ใจอะว่าใส่ใจ
ใช่ครับใช่ครับจะอยากเรียนอยากอยากอยากเรียนอยากให้มันดีขึ้นไปอยากให้ชีวิตมันดีขึ้นไปครับใช่ครับ
อืม อืมแล้วยังคิดอย่างนี้ต่อเนื่องจนถึงวัยรุ่นไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ งั้นชีวิตวัยรุ่นน่าสนใจดูซิว่าวัยรุ่นจะยังอยู่ในทิศทางที่ดีงามหรือแหวกไปแหวกมาบ้าง
ครับ ครับ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ